ปุ๊กกี้นะคะ มาให้กำลังใจนะคะพี่ ขอบคุณมากๆ ค่ะพี่ แต่ในนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ข้อความมันไม่ขึ้นนะคะเนี่ย ขึ้นแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะพี่ปุ๊กกี้ ทานข้าวแล้วยังคะพี่ ขอบคุณมากๆ โอ้ ใกล้จะ 4 ทุ่ม <laughs> ใกล้จะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ อีก 8 นาทีนะคะ ก็จะ 4 ทุ่มแล้วนะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ โอ้ เจ๊หมูนะคะ เจ๊หมูลำปาวนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ๊หมูลำปาวนะคะ เลิฟๆ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ พี่ต้นส่งสติกเกอร์โยโย่มาให้นะคะ สวัสดีจ้านะคะ จากพี่ปุ๊กกี้นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ FC พี่ปุ๊กกี้แต่แจ๋วนะคะ Channel นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะพี่ เจ๊หมูน้องจามนี่จ้านะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เจ๊หมูนะคะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นกับอะไรกันบ้างคะในวันนี้นะ ช่วงนี้ฝนตกไหมคะทางบ้านคะ แต่ว่าฝางก็อากาศเย็นนะคะ แล้วก็ฝนก็ไม่ มันจะอ่อยๆ เนาะ มันจะไม่ตกแรงเหมือนช่วงวันก่อนแล้วนะคะ <coughs> อากาศดีมาก อ๋อ ยังเลยค่ะนะคะ สวัสดีพี่ต้นนะคะ จากพี่ปุ๊กกี้นะคะ พี่ต้นก็สวัสดีครับพี่ปุ๊กกี้นะคะ ทางนี้เพิ่ง 4 โมงครึ่งค่ะ อ๋อ นี่จะใกล้จะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ ใกล้จะได้นอนหลับกัน วันนี้จามก็มาขึ้นสายนะ เมื่อกี้จามก็หลับไปนะ <laughs> วันนี้ก็ไปทำงานแล้วก็ไปสอนขับรถมานิดหน่อย แล้วก็มันง่วงมาก วันนี้ปวดหัวมากนะคะ จามก็เลยหลับไป แล้วก็เพิ่งจะตื่นเมื่อกี้นะคะ ตื่นมาก็ไปแว้นเซเว่น <laughs> แล้วก็เพิ่งมานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดๆ นะคะ จากแม่หมูนะคะ พี่ต้นสวัสดีแม่หมูนะคะ อ๋อ เพิ่งจะ 4 โมงครึ่งนะคะ ยังไม่เลิกงานใช่ไหมคะพี่ ยังไม่ได้กลับบ้านเนาะ ก็ยังไม่ได้ทานข้าว <coughs> ปุ๊กกี้นะคะ แล้วก็ส่งหัวใจกอดๆ นะคะ จากเจ๊หมูนะคะ แม่หมูนะคะ สวัสดีพี่ต้นนะคะ จากแม่หมูลำปาวนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดๆ นะคะ จากพี่ปุ๊กกี้นะคะ แล้วก็พี่ต้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ หวัดดี 19 ดวงตานะคะ แล้วก็ 6 ดวงใจด้วยนะคะ อันนี้มันขึ้นประมาณ 19 นะ แต่ในนี้ของจามมันขึ้นแค่ 2 เองนะคะ มันก็จะมืดๆ มัวๆ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวจามจดแป๊บนึงนะคะ อันนี้สงสัยจะจด <coughs> จากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ สมุดของจาม <laughs> ขอบคุณหัวใจกอดๆ นะคะ จากเจ๊แม่หมูนะคะ แม่หมูลำปาวนะคะ ช่วงนี้ก็เห็ดเยอะนะคะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดอะไรนะคะ เยอะมาก เพราะมันเป็นช่วงหน้าฝนนะ แต่ว่า โอ้ ยายโฉมนะคะ ยายโฉม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะยาย ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะยาย โอ้ นอนดึกเหมือนกันนะคะยาย ตอนนี้ก็ใกล้จะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ ยายนอนดึกตื่นเช้ามาก บางทียายตื่นประมาณตี 3 แล้วขึ้นมาไลฟ์แบบเนี้ย ขอบคุณมากๆ ค่ะยาย ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดๆ จากแม่หมูนะคะ แล้วก็ลูก <coughs> ดาว ลูกโลกหรือเปล่าคะ หรือว่า <laughs> วงแหวนสีม่วงนะคะ อันนี้จำก็ไม่ค่อยรู้จักนะคะ จากแม่หมูนะคะ สวัสดียายโฉมนะคะ จากพี่ปุ๊กกี้นะคะ ยายโฉมสวัสดีจ้านะคะ จากแม่หมูลำปาวนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ วันนี้ก็ วันนี้อาจจะต้องนอนเช้านะคะ พรุ่งนี้เราก็น่าจะต้องไปฝันหา <laughs> ตัวเลขสักหน่อยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันที่ 1 นะคะ ช่วงนี้ก็โรงเรียนปิดประมาณ 4 วันนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ ก็เปิดอีกทีวันพุธนะคะ โอ้โฮ ได้หยุดยาวมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณยายโฉมนะคะ พี่ต้นสวัสดียายโฉมนะคะ ยายโฉมทานข้าวหรือยังคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ โฉม ยายโฉม 78 นะคะ ยายโฉม Channel สวัสดีน้องๆ รอบห้องรวมๆ นะคะ จากยายโฉมนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะยายโฉม วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะ เย็นนี้ทานข้าวกับอะไรเอ่ย ขอบคุณมากๆ เลยนะคะยาย ไว้จะไปเที่ยวหายายนะคะ <laughs> ขอบคุณยายมากๆ เลยนะคะ แต่วันนี้ยายมาเช้ามาก เราตื่นไม่ทันยายนะคะ โอ้โฮ คิดถึงบรรยากาศช่วงเมื่อก่อนนะคะ จามก็ตื่นเช้านะในช่วงนั้นนะคะ เพราะว่าเราไฟเยอะนะคะ ช่วงนี้เราหมดไฟไปแล้ว <laughs> แต่ก็ทำเรื่อยๆ แต่ว่าช็อตอะไรแบบนี้จามก็ ถ้าไปทำงานแบบเนี้ยค่ะ ในทุ่งนาหรือว่าอะไรมันเหนื่อยมาก ก็เลยทำให้ช็อตก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไรในช่วงนี้นะ